วันนี้นะครับ อากาศดีๆนะครับ เรามาเดินดูเครื่องจักร นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ นี่นะครับโอ้ที่ร้านนะครับ มีเครื่องจักร ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หาท่านใดนะครับ หาเครื่องจักรไว้สำหรับ ใช้งานนะครับ ลองเข้ามาดูที่บริษัทเรา ดูก่อนได้นะครับ ไม่ว่าเครื่องจักรอะไรนะครับ เราก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับรถตักตัวใหญ่ๆนะครับ หรือว่ารถเครนนะครับ นี่ครับเบรกดาวสิบตัน เราก็มีนะครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นครับ นี่ครับ รถขุดนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับตัวนี้ขีดสาม วาย วาย ศูนย์เจ็ดครับ หรือว่าจะเป็นรถเกตนะครับ จี ดี สาม ห้าห้า เอ ขีดสามนะครับ เราก็มีนะครับ หรือว่าจะรถบดนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ หน้ายางหลังยางนะครับ หายากครับ ไม่ค่อยมีของครับ ส่วนใหญ่จะมาเป็นหน้าเหล็กหลังยางครับนะครับ เครื่องจักรเยอะมากครับ นี่ครับ บูมยาวก็มีนะครับ ตัวนี้จะบูมยาวสิบหกเมตร หรือไม่จะเป็นรถคีบนะครับ รถคีบก็มีนะครับ เป็นรถล้อยางครับ รถขุดล้อยางพร้อม บูมยาวแล้วก็คีบได้นะครับ นี่ครับ รถขุดเล็กก็มีนะครับ เอส เค สามห้า เอส อาร์ ตัวนี้ขีดห้านะครับ สวยๆครับ นี่ครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับคลิปนี้พาเดินเล่นครับ ไม่ได้เจาะจงอะไรนะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้ครับสามศูนย์แปดตัวนี้ สวยมากครับ ตัวนี้นำเสนอเลยครับ แปดแสนกว่าบาทครับ รวมภาษีแล้วนะครับ นี่ หรือว่าจะเป็น อาร์มสไลด์ก็ได้ครับ ตัวนี้ห้าแสนกว่าบาทเองครับ ได้สามศูนย์แปด จี ไปใช้งานเลยครับ หรือว่าจะเป็นสามหนึ่งสอง ดี นะครับ นี่ครับ เก่งดำครับ ดี ทู ครับ ใบใหญ่ๆครับ มาต่อด้วยแทรกเตอร์นะครับ ดี ห้า เค สอง ครับ แอล จี พี ตัวนี้ติดจองไปแล้วครับ ไปมีดหกทิศทางนะครับ หรือว่ารถตักรุ่นใหม่ๆนะครับ สามสองศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย นะครับ รุ่นเจ็ดรุ่นแปดนะครับ มีนะครับ หรือว่าไม่ชอบกลัวไฟฟ้านะครับ มี ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยห้าสิบขีดห้าครับ เครื่องธรรมดาครับ เครื่องไดเรกนะครับ นี่ครับ สามคันเลยครับ มีให้เลือก ทุกอย่างครับ ขอให้ลูกค้าทักมาคุยครับ ผมมีให้ลูกค้าเลือกหมดครับนี่ครับ รถเครนนะครับ ยี่สิบห้าตันนะครับ ห้าสิบตันก็มีนะครับ นี่หรือว่าเนี่ยรถตักรุ่นรุ่นสามนะครับนี่ ดับเบิลยู เอ สามห้าศูนย์นะครับขีดสามครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบรถมีไฟฟ้านะครับ นี่ครับ นี่ สวยๆครับ นี่ครับ รถเครน ใหญ่มากครับ แต่จริงๆแล้ว ขนาดแค่ยี่สิบห้าตันครับนู่นครับมีตัวริมนู้นครับ ห้าสิบตันครับ อันนี้ก็ยี่สิบห้าตันทั้งคู่ครับ นี่ครับ รถขุดนะครับ โคมาสุ แคทฮิตาชิอะไรนะครับมีหมดครับ นี่ครับมีกระทั่งรถเข็นแบตนะครับนะลูกค้า ท่านใดครับแบตหมดบ่อยนะครับก็ จัดรถเข็นแบตไปคู่หนึ่งได้ครับส่งไปพร้อมรถได้เลยครับ นี่รถงานเฉพาะครับ งานตัดต้นไม้นะครับไม้ซุงนะครับตัดได้ครับนี่ครับ อืม ตัดไม่พอนะครับเอาคีบไปอีกคันนึงครับ นี่ครับคีบไปอีกคันหนึ่ง นี่หรือว่าจะตัดเหล็กก็มีครับ นี่ครับฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ขีดสาม สามหนึ่งสอง อี นะครับ นี่หรือว่าจะไปคีบเหล็กคีบกระดาษก็มีครับ ตัวนี้เป็นซูมิโตโม่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ สวยๆครับ หรืองานเฉพาะงาน ซอยคอนกรีตอะไรพวกนี้ครับงานเจาะระเบิดภูเขา ระเบิดหินนะครับ ก็มีนะครับ ครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูคลิปอยู่นะครับ อยากได้เครื่องจักรประเภทไหนนะครับ บอกได้เลยครับนำเข้ามาให้ได้ ทุกอย่างนะครับ ขอแค่ลูกค้าทักเข้ามาคุยกันนะครับ นี่ครับ แทรกเตอร์ ดี ห้า นะครับตัวเก่าๆก็ยังมีครับนู่นนู่นพระเอกของเราครับ เคนหกสิบตันพี่ ตัวนี้ห้าล้านกว่ามาเป็นเจ้าของได้เลยครับสวยๆมีให้เลือกสองคัน นี่ครับ นี่หรือจะไป เจาะอะไรกันดีครับนี่ครับซื้อไปเจาะครับคันนี้ พี ซี สี่สิบขีดเจ็ดนะครับ ตัวนี้จัดโปรอยู่สามแสนกว่าบาทนะครับ นี่ครับ สวยๆครับ นี่ ดี หก เอ็น ก็มีครับ ใบมีดหกทิศทางครับ นี่รถเจาะอะไรไม่รู้ มิตซูนะครับ ตัวนี้ก็สามแสนกว่าบาทครับ นี่ แทรกเตอร์ครับ นี่รถเคน ครับ นู่นๆเดี๋ยวผมพาไปดู รถเจาะฟูรุกาวะครับเก้าร้อย รุ่นใหม่ๆเลยครับ นี่ dumper ก็มีนะครับ หานิกครับ อาร์ ที พัน นี่ตัวนี้ใหม่มากพี่ เอช ซี อาร์ เก้าร้อย ดี เอ็กซ์ วี นะครับ V ก็คือรุ่นห้าครับ นี่ครับ นี่ วี หก เอช ก็มีครับ นี่รถอะไรครับพี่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 รู้จักไหมครับ ดับเบิลยู เอฟ สี่ห้าศูนย์ ที ครับ เป็นล้อล้อเหล็กนะครับตัวนี้ วิ่งถนนนี่ถนนระเบิดแล้ว หรือว่าเป็นรถ ใส่จัดถนนอะไรพวกนี้ก็มีนะครับเนี่ยครับ ครับ ดัมเปอร์ก็มีครับ เดี๋ยวตอนนี้คลิปยาวไปเจ็ดนาทีกว่าแล้วครับเดี๋ยวผม สุดทางปลายทางพอดีครับ เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับ ลูกค้าอยากดูเครื่องจักรประเภทไหนนะครับ ละเอียดแบบเจาะจงเฉพาะตัวนะครับทักเข้ามากันได้เลยนะครับ ผมยินดีให้บริการเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ